สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง ZeoN Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรากลับมาเกม Untitled Attack Attack Roblox ก็จะให้ Untitled Attack on Titan นะครับผม โอเค เรามากลับมากับ part 3วันนี้เนี่ยผมจะมาใช้อุปกรณ์ที่เก่งเก่งฮะ <laughs> ใช้อุปกรณ์ที่เก่งที่สุดในเกมนะครับ มันเป็นอุปกรณ์สีแดงเนาะ ซึ่งผมก็สุ่มได้มาแล้ว จะบอกว่าผมดวงดีมากเลยก็ได้ เดี๋ยวผมให้ดูinventory ผมก่อนแล้วกันเนาะ ดูดิ สีแดง สีเหลือง สีแดง สีเหลือง อันนี้คืออุปกรณ์ที่น่าจะเก่งที่สุดในเกมแล้ว ในตอนนี้นะ ผมไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะอัปเดตอุปกรณ์มันหรือเปล่านะ แต่นี่คือเก่งที่สุดแล้ว ถ้าดูจาก stat เนี่ย มันเต็มกับทุกช่องเลยนะ ยกเว้นจำนวนแก๊สนะครับ หรือว่านั่นแหละจำนวนแก๊สจะพูดอะไรวะ ไททันเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมเริ่มที่จะติดแล้วนะก็ว่าได้ ตอนนี้เนี่ยผมก็ดูติดตามอนิเมะยันตอนล่าสุดแล้วนะครับ ยันตอนที่ 8 ของ Attack on Titan ซีซั่น4 part 2เรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่าหนุกหนุกมากเลยอ่ะวันนี้เราก็มาเล่น เราจะมาโชว์ทักษะของ skill ของดาบแดงนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้เล่นเลยเนาะช่วงเนี้ยจริงๆเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร ผมติดโลกูนะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่ากูลงโลกูเยอะมากแล้วผมก็ตามนั่นแหละผมก็ติดโลกูไปเล่นแล้วก็ไปฟาร์มไปเล่นแล้วก็ไปฟาร์มอย่างนั้นแหละ ก็ผมอาจจะไม่ได้ ค่าเยอะจากคลิปที่แล้วสักเท่าไหร่เนาะ แต่เกียร์เนี่ยแม่งโกงจริงเว้ยเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันโกงยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ เกียร์นี้เนี่ยมันพุ่งตัวเร็วกว่าเดิมเยอะเว้ย พุ่งตัวเร็วมากเดี๋ยวนะผมขอเปิดเสียงเพลงแป๊บนึง อ๋อเสียงเท้าไอเลนดังชิบเป่งเลย เห็นไหมนี่คือเกียร์สีแดงมันจะเร็วที่สุดในเกมในตอนนี้แล้วนะครับ นี่ก็คือความเร็วในการพุ่งนะผมถือว่าเร็วมากนี่ผมกด spacebar ไปด้วยนะ ก็ถือว่าเร็วเลยแหละ ระดับโอก็ OP เลยนะ แต่ว่าโอกาสได้มัน 5% ก็ ตายต้นไททัชชาตาย โอเค ต่อไปเราไปดู skill Z skill Z แม่งโคตรโกงเลยทุกคน skill Z เป็นการฟันศัตรูไททันรอบตัวนะครับ ใครที่มันเข้ามาในวงม่วงๆเรามันจะโดนฟัน ผมไม่รู้ว่ามันฟันสูงสุดได้กี่ตัวผมยังไม่เคยทดลอง แต่ผมเคย มันเคยยืนติดกัน10ตัวแล้วผมก็ฟัน10ตัวอย่างนั้นเลยเว้ย เป็น skill ที่โกงมากๆเลยนะ skill นี้เอาไว้เอาตัวรอดได้ดีมากเลย ผมถือว่าผมชอบ skill นี้มากเป็นพิเศษเลย ต่อไปครับ skill ตัว C เป็นการยิงพลุเพื่อทำให้ฝั่งนู้นตาบอดเนาะเนี่ยก็จะประมาณนี้ คือเราไม่ต้องแบบไปตัดตาหรือปามีดให้มันตาบอดใช่ไหมเรานี้มันก็ตาบอด อย่ากินเพื่อนฉัน คือเราไม่ต้องไปตัดตาหรือปามีดให้มันตาบอด เราสามารถเป่าตาบอดได้เลย แล้วคือข้อดีของการเป่าเนี่ยคือ ไททันรอบๆเนี่ยมันจะตาบอดไปทุกตัวเลยนะ ไม่ใช่แบบมันตาบอดแค่ตัวเดียวแหละเนี่ยไม่ใช่นะเว้ย มันตาบอดทุกตัวที่อยู่ในรัศมีเลย ก็คล้ายๆกับท่า Z เลยนะครับ ท่า X เนี่ยถือเป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะ มันคุ้มมากเลยที่มีอยู่10ตัว ท่า X คือการฮิวเลือดอัตโนมัติ มันไม่ใช่ฮิวเลือดอัตโนมัติมันพูดว่าไงวะ มันมีการฮิวตัวเองอ่ะ ใช่ มันจะทำให้คือมันดีอ่ะเข้าใจไหมว่าการเวลาเราโดนกัดแล้วเลือดเราก็จะลดใช่ไหมคลิปนี้กูอธิบายงงจังวะ <laughs> เวลาเราโดนกัดแล้วเลือดเราก็จะลดเนี่ยปกติเนี่ยเป็นเกียร์ทั่วไปก็จะไม่รักษาไม่ได้นอกจาก Medigear ใช่ไหมซึ่งเกียร์นี้เนี่ยสามารถรักษาตัวเองได้เว้ยต่อให้คุณเลือดลดคุณก็สามารถสู้ต่อได้แบบไม่ต้องกังวลว่าจะโดนกัดตายนี่คือข้อดีข้อหนึ่งเลยเนาะ ส่วน skill V เนี่ยเป็น skill ที่ เกียร์สูงๆเนี่ยเริ่มจะต้องมีกันละนั่นก็คือ skill ตัดมือนะครับเวลาเราโดนจับเนี่ยแล้วก็สลัดมือออกอันนี้ก็เป็น skill ธรรมดาเนาะถือว่าเป็น basic เลย จ้ะ จ้า ไททัน ต่อไปเราต้องไปช่วยเอเลนก่อนก็จะ วันนี้ผมก็มารีวิวอาวุธสีแดงให้ดูนี่เห็นไหมมันยืนซ้อนกัน2ตัวใช่ไหมเห็นไหมมันจะมีวงอ่ะแล้วผมก็จะสามารถเข้าไปได้เมื่อกี้คือทักษะของ skill Z นะผมถือว่าโกงเว้ยเอาจริงๆมันโกงมากอ่ะมันเหมือนเซมบงซากุระ คังเอโยชิเอ้ยเพื่อนรัก เอาจริงๆผมไม่อยากรีวิวหอกสายฟ้าเท่าไหร่มันไม่ค่อยมีอะไรนะ แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะรู้ skill การทำงานของหอกสายฟ้าแล้วด้วย เนี่ยมันเร็วมากเลยสามารถเคลื่อนที่ไปมาได้สบาย ถือว่าเป็นเกียร์ที่ควรแก่การเปิดหาเลยถึงแม้ว่ามันจะหายากไปหน่อยแต่เชื่อผมว่าทุกคนได้แน่นอนครับพยายามเอานะ เนี่ยมันเร็วมาก เราสามารถเป็นหัวหน้ารีไวได้ง่ายๆเลยกับการมีแค่เกียร์นี้เกียร์เดียว เนี่ยผมเป่าโป้งเห็นไหมสองตัวนั้นมันตาบอดพร้อมกันเลยเห็นไหมมันไม่ได้ตาบอดแค่ตัวเดียวแต่มันตาบอดถึงสองตัวนี่แหละคือข้อดีของแต่อันนี้นะครับใช่เห็นไหมทุกคนเริ่มเห็นข้อดียัง บอกแล้วว่าอุปกรณ์สีแดงเนี่ยมันโกงจริงไม่งั้นมันจะเป็นอุปกรณ์ระดับหายากที่สุดได้ไงวะใช่ไหม มันก็ต้องมีเดี๋ยวนะมันก็ต้องมีอะไรโกงๆอยู่ละโอเคเอเลนปิดประตูเลยเพื่อนปู เดี๋ยวนะมึงปิดยังไงเนี่ยฮัลโหลมึงปิดยังไงเดี๋ยวด้านล่างยังเปิดอยู่เลยมึงช่วยเอาหินลงมาหน่อยเพื่อน ขู่ฆ่าไปคนเดียว26ตัวอีกละมันฆ่าเยอะจังวะกูเนี่ย ชอบจังเลย โอเคครับ เรามาอธิบายรายละเอียด skill GD กันดีกว่าเนาะ Z ตามที่บอกไปเลยว่ามันจะ teleport ไปพันคอในไททันในระยะเราแต่ผมไม่รู้ว่าทั้งหมดกี่ตัวนะครับ skill X เป็นการ heal ตัวเองเนาะอันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วก็คล้ายๆกับ Medigear ไปเลยแต่ heal ได้เฉพาะตัวเองเนาะ skill C Acoustic Flare นะครับยิง เขาเรียกว่าอะไรยิงพลุออกมาทำให้ไททันรอบๆตัวเราเนี่ยตาบอดหมดเลยนะครับส่วน V Hand Slasher เหมือนเดิมนะจ๊ะนี่ก็คือรายละเอียด skill ทั้งหมดของ อุปกรณ์สีแดงเนาะซึ่งอุปกรณ์สีแดงเนี่ยหาได้จาก 3D Shop ตรงนี้เลยนะครับก็จะอยู่ในระดับMythical 0.5% เนาะถือว่าค่อนข้างน้อยเลยแต่ผมก็ได้มาถึง2อันดูดิผมได้มันมา2อันเลยอะ โอเคเราผมลองมาเปิดหา10ครั้งให้ทุกคนดูกันดีกว่านะว่าผมจะได้อีกสักอันไหม Default Gear จะเย็น Thunder Spear อันนี้ผมขอไม่รีวิวแล้วกันเนาะ Boost Gear What the heck Alpha Model ให้มันได้อย่างนี้ดิให้มันได้อย่างนี้ ผมคิดว่าผมไม่น่าจะได้สีทองกับสีแดงแล้วแหละ จ้ะ 700เนี่ยบางคนก็ผมสุ่มไม่ได้เลยมันก็เป็นประมาณเมื่อกี้แหละ ด่านเดิมอีกแล้วอ่ะผมขอเปลี่ยนด่านบ้างดิผมไม่อยากเล่นด่านนั้นละแต่ผมขอรอด่านต่อไปแล้วกัน โอเครอบนี้เราจะมาโชว์ศักยภาพ แบบเต็ม steam ของอุปกรณ์สีแดงกันนะครับผมจะเล่นแบบเต็ม steam เลยเนาะอันนี้ก็คือแบบเวลาผมเล่นธรรมดาผมก็จะเล่นอย่างนี้เลยเนาะ ก็ดูได้ว่าเทคนิคของผมมันเล่นยังไงทำไมผมถึงฆ่าไททันได้เยอะ ก็ผมก็เล่นประมาณนี้เลย เต็ม steam ไททันมาเลย คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดมากหน่อยนะเพราะว่าผม มันเขาเรียกว่ามันเล่นรีวิวแล้วก็เล่นโชว์มั้งถึงแม้ว่าอันนี้มันจะมีคนรีวิวไปแล้วก็เถอะ เห็นไหมพอเราโดนจับบางทีเนี่ยกด V มันตัดไม่ได้ให้เราเปลี่ยนใบมีดก่อนแล้วค่อยตัดนะจ๊ะ ประมาณนี้ ไม่ตายวะthank you เพื่อน คือถ้าสมมุติคุณตัดคอมันไม่ได้เนี่ยหนึ่งเลยให้เช็คสองอย่างนี้นะครับหนึ่งคือ cooldown การตัดคอเอ้ยไม่ใช่ตัดคอดิเอ้ย cooldown การตัดมือของคุณเนี่ยมัน cooldown อยู่ไหมหรือใบมีดคุณหมดถ้าใบมีดมันต่ำกว่า 25% มันจะไม่ให้ตัดมือนะคุณต้องเปลี่ยนใบมีดก่อนนะจ๊ะ เตือนเพื่อความหวังดีนะบางคนกดแล้วเอ้ยมันกดไม่ติดว่ะทำไมวะแล้วก็โดนจับแดกตายอะไรแบบนี้ คือผมก็เป็นหลายครั้งนะช่วงแรกๆอ่ะเป็นบ่อยมาก ซ่า ซ่า สวยปึ๊บ แกตายแน่ไททันปึ๊บปึ๊บซ่าตายโอ้ไททันตรงนี้3ตัวใช้ดิปาดปาดปาดเห็นไหมทุกคนเมื่อกี้มันยืนเรียงกัน3ตัวผมใช้เซนบงซากุระคางเงลชิทุยผมใช้การฟันรัวๆของ skill สีแดงท่าแซดนะครับก็จะประมาณนั้นเนาะ ซ่าตาย เพราะว่ารอบนี้พวกเราประสานงานกันได้ค่อนข้างดีเลยไททันตายเร็วมาก ไงไททันหมดโลกแน่ถ้ามีผมอยู่เชื่อไหมว่าถ้าผมอยู่ในเรื่อง Attack on Titan เนี่ยไททันคงสูญ สลายไปละจริงๆผมสามารถฆ่าไททันด้วยตัวคนเดียวถึง 6,000 ตัวเนี่ย เพื่อนเรา ช่วยเพื่อนก่อน ตราบใดที่มีฉันอยู่นะไม่ต้องกลัวตายไปหรอกก็ ตายแน่ไททัน ชาตาบอดไปซะแล้วก็อีกทีนึง ปาดคอ ปึ๊บ ตอนนี้โหนเป็นสไปเดอร์แมนเราเจอเพื่อนเรากำลังโดนจับตายแน่เพื่อน โอ้ยหอกสายฟ้าฮัลโหล หอกสายฟ้ามันโกงอย่างหนึ่งคือมันสามารถยิงไททันได้และตายเลยในทีเดียวเอาจริงๆในอนิเมะมันก็ยิงและตายเลยทีเดียวใช่ไหมน่าจะใช่เลย กูมั่วอะไรเนี่ย โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการมารับชมคลิป Untitled Attack on Titan นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็มารีวิว Servant อะไรวะชื่อเดี๋ยวอ่านชื่อใหม่ดิServant Demise Gear นะครับ เป็นเกียร์ระดับ top ที่สุด Mythical 0.5% เนาะ skill แต่ต่างๆนี่ถือว่าโกงมาก ใครมีเนี่ยแนะนำให้จัดเลยนะเว้ย ผมถือว่ามันเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นเยอะมากเลยแล้วขอบคุณที่มารับชมนะครับ คุณจะพูดซ้ำทำไมวะเอาเป็นว่าแล้วเจอกันครับทุกคน
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I